แม้ว่าจะเป็นช่วงสุดท้ายในการทำตลาดสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport Generation ปัจจุบัน ก่อนที่จะเปิดตัวรุ่น All-New โฉมใหม่หมดทั้งคันในปี สองพันยี่สิบสาม หรือหลังจากการเปิดตัวรถกระบะปิกอัพ All-New Mitsubishi Triton ราว หนึ่ง ปี Arctic Trucks สำนักแต่งรถชื่อดังจากยุโรป ได้เปิดตัว Pajero Sport เอ ที สามสิบห้า ที่มาพร้อมชุดแต่งสไตล์ Off-road โดยมีการทำตลาดในประเทศรัสเซีย Mitsubishi Pajero Sport เอ ที สามสิบห้า โดย Arctic Trucks คันนี้มาพร้อมล้อลอยชุดใหม่ หุ้มด้วยยางขนาด สามร้อยสิบห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ที่รองรับการบุกตะลุยบนเส้นทางออฟโรด โดยสำนักแต่งแห่งนี้ยังได้ติดตั้งโป่งซุ้มล้อขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของบริษัท เพื่อรองรับขนาดยางที่ใหญ่ขึ้น มีการยกสูงและปรับช่วงล่างใหม่ ซึ่งถ้ารวมกับขนาดยางที่ใหญ่ขึ้น ทำให้รถมีระยะห่างจากพื้นถึงใต้ท้องรถอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร มุมปะทะของรถเพิ่มขึ้นจาก สามสิบ ไปเป็น สามสิบสี่จุดห้า องศา ขนาดของมุมจากเดิมอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสอง องศา เพิ่มขึ้นไปเป็น ยี่สิบแปดจุดแปด องศา Arctic Trucks ไม่ได้แตะต้องในส่วนของระบบขับเคลื่อน ซึ่งมีทั้งรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ ความจุ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้า และรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน วี หก ความจุ สามจุดศูนย์ ลิตร สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้า ชุดแต่ง เอ ที สามสิบห้า อาจจะเป็นชุดแต่งสุดท้ายจาก Arctic Trucks สำหรับ Pajero Sport เพราะเหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งปีเศษๆที่ Mitsubishi จะทำการปรับโฉมรถ พี พี วี รุ่นนี้ให้เป็น Generation ใหม่ ซึ่งตามแผนงานของ Mitsubishi แล้ว Pajero Sport โฉมใหม่จะถูกเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสาม และสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ก็ไม่แน่จะส่งผลกระทบกับแผนงานการเปิดตัวใดๆ เช่นเดียวกับ All New Triton ที่ผู้บริหารของ Mitsubishi ได้เคยออกมายืนยันแล้วว่า โควิด สิบเก้า จะไม่ทำให้แผนการเปิดตัว Triton Generation ใหม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ